ก็สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ <coughs> สวัสดีครับผมซันครับ วันนี้ผมก็จะมาลองทำแอนิเมชันแบบ 2.5 มิตินะครับ ก็ผมก็จะขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยไม่มีประสบการณ์ในการทำแอนิเมชันมาก่อนเลยไอพวกที่มันทำในโปรแกรมตัดต่อไม่นับนะ โดยโปรแกรมที่ผมจะใช้เนี่ยก็จะเป็นโปรแกรม Blender ซึ่งมันฟรี ทุกคนสามารถไปหาโหลดได้ใน Steam แล้วมันจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย อันนี้ก็จะเป็นฉากที่ผมลองทำก่อนที่จะมาทำคลิปนะครับ คุณก็จะเห็นได้เลยว่ามันเป็นการเอาภาพมาซ้อนกันให้เกิดความมีมิติ โดยเทคนิคแบบนี้เนี่ยก็จะถูกใช้ในแอนิเมชันหรืออนิเมะที่คุณเคยดู อย่างตัวอย่างเช่น ที่ผมเอามาเนี่ยก็จะเป็น MV เพลงของคุณโซล่า คุณจะเห็นได้ว่าในหลายฉากเนี่ยก็จะมีการซ้อนภาพ เช่น ในฉากเนี้ยคุณจะเห็นการที่แบ่ง layer เมฆกับตัวละครได้อย่างชัดเจนเลย แล้วเมฆเนี่ยก็ยังมีความเป็นชั้นชั้นของมันอีกก็ เป็นการซ้อนของเมฆเพื่อเพิ่มความลึกของภาพ หรือว่าจะเป็นในฉากนี้นะครับ ฉากนี้จะถูกสร้างด้วย 3 มิติ และมีตัวละครของคุณโซล่าเนี่ยจะเป็นแบบ 2 มิติที่เอามาอยู่ในฉาก 3 มิติ คุณจะสังเกตเห็นได้เลยว่าพวกเสาเนี่ยจะเป็นโมเดล 3 มิติ และมีอีกอย่างที่ผมอยากให้คุณสังเกตก็คือกระทากับมงกุฎของคุณโซล่าเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาด้วยโมเดล 3 มิตินะครับ คุณลองสังเกตดูดีๆจากที่ผมได้ยกตัวอย่างมาเนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่าเทคนิคการซ้อนภาพเนี่ยก็จะเป็นสิ่งทั่วไปที่ใช้กันในการทำแอนิเมชัน โอเค แล้วตอนนี้ผมก็จะมา ทำให้คุณดูว่าผมทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องวาดฉากขึ้นมาก่อนครับ โดยเราจะใช้โปรแกรมวาด 2 มิติธรรมดาเลยครับ แล้วก็export ออกมาเป็น layer layer เป็นแบบหน้ากลางหลัง เพื่อจะเอามาซ้อนกันใน Blender โอเคครับ หลังจากที่เราวาดเสร็จแล้วเราก็เข้ามาอยู่ในโปรแกรม Blender โดยเราก็จัดฉากให้เรียบร้อยครับ ลบทุกสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป แล้วก็ จัดมุมกล้องให้เรียบร้อย อันที่จริงผมก็ยังไม่ได้เก่ง Blender อะไรขนาดนั้นนะครับ ผมก็จะบอกตามที่ผมเข้าใจ หลังจากที่ผมจัดมุมกล้องเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะไปเอาภาพที่ผม Export มา แล้วก็เอามาซ้อนกันเพื่อให้เกิดความมีมิตินะครับ โอเค พอผมเอาภาพมาซ้อนกันเนี่ย มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถแบบเลื่อนมุมกล้องได้อย่างนี้ คุณก็จะเห็นได้ว่ามันช่วยประหยัดเวลาการวาดฉากไปเยอะเลยนะครับ ต่อมาผมก็พยายามทำพื้นครับ แต่ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันทำไมมันออกมาเป็นแบบนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกัน ต่อจากนั้นผมก็จะมาปั้นโมเดลสลับฉากนะครับ มันจะเป็นแบบโมเดลง่ายๆที่ทำมาเพื่อเป็นเอาไว้รองรับ texture ของฉากนะครับ และในส่วนของ texture painting เนี่ยผมก็จะใช้โปรแกรมนอกมาเข้ามาช่วยนะครับ ก็จะเป็นโปรแกรม Krita สำหรับผมที่ผมใช้ อันนี้ก็จะเป็นฉากใหม่ที่ผมทำขึ้นมาหลังจากผมทำอันที่แล้วนะครับ เพราะว่าอันที่แล้วเนี่ยผมมีข้อผิดพลาดเยอะมากนั่นก็คือการวาดฉากที่เล็กเกินไปนะครับ โดยผมจะแนะนำว่าถ้าคุณจะวาดฉากเนี่ยให้วาดฉากประมาณ 5,000 คูณ 2,000 ขึ้นไปนะครับ มันจะได้ยาวพอสำหรับการเอามาเลื่อนฉากใน Blender นะครับ พอผมทำฉากใหม่เสร็จแล้วเนี่ยผมก็มาทำแอนิเมชันเลื่อนมุมกล้องแล้วก็ mark จุดของตัวละครไว้แล้ว หลังจากนั้นผมก็มาทำท่าวิ่งของตัวละคร และผลลัพธ์ที่ผมลองทำแอนิเมชันใน Blender ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของวิดีโอนี้สำหรับทุกคนที่ยังดูมาถึงตอนจบก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ <coughs> ฮัลโหลฮัลโหลแม่ ว่าไงว่าไง อ๋อ เออได้ได้เดี๋ยวผมซื้อของให้